สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Play Together กับ อี พี ที่หนึ่งไปลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็มาทำภารกิจสำหรับมือใหม่นะครับ อ่ะกดมาเลย อ่า นี่เราได้ภารกิจสำหรับมือใหม่แล้ว สามารถรับรางวัลจาก การบรรลุภารกิจใหม่ได้ทุกวัน กดตกลงไปเลย กดตามลูกศร นี่เลย ลองทำงานพิเศษส่งอาหาร อ้าว ลองดู ไง ไปตามนี้เลยใช่ไหม ไปดิ นี่นี่วิ่งก่อน เกมนี้คนเล่นเยอะอยู่นะเนี่ย นี่คือเราเจอ นี่คือคนจริงๆ อันเนี้ย คู่มือ เกมของ Mid In Four อะไร มารับภารกิจไปก่อน อ่า ภารกิจสำเร็จได้หนึ่งร้อยอะไรรับรางวัล รางวัลที่เจ็ด รางวัลวันที่เจ็ด อ๋อ รางวัลที่เจ็ดได้รถ บัมสีเขียว รับ ได้ทรงผม เท่อยู่ว่ะ ทรงผมต้นไม้ ใส่เลยได้ไหม ไป ไปส่งพิซซ่านะมั้งเนี่ย ส่งพิซซ่า ส่งพิซซ่าก่อน พิซซ่ามาแล้ว เอา เอ้ย นี่ คุยตัวนี้ อ่า ส่งพิซซ่าครับ จ่ายตังค์ด้วย ขอบคุณครับ ตัวนี้วะ รับรางวัล อ๋อ นี่อะไรเนี่ย ไปไปดู ตัวนี้ มาที่ร้านสัตว์เลี้ยง อ่ะ ร้านสัตว์เลี้ยงฟรีซะด้วย อ่า เราได้ไข่สัตว์เลี้ยงฟรี พับก่อนแล้วกัน เข้าเข้าร่วมเกมดูซิอ่ะโอเค ไป ลองดู อ่าอันนี้คือเกมอ่ะ อ๋อเกมแข่งวิ่งนี่ ไม่เหมือนเกมนั่นเลยมันไปไงเนี่ย อ๋อยังไม่ได้เปิด แล้วเดินยังไงเฮ้ย โอ้ย <laughs> เพิ่งเล่นมันเพิ่งเล่นมันแรกอะไรวะเนี่ย อะไรของเขาอะไร อือหือ เป็นที่โหลเลยมั้งเนี่ย อืม โหมาปุ๊บก็ให้ด่านยากเลยนะ โดด โดด เฮ้ยไม่ถึงว่าเราจะผ่านได้ไงวะเนี่ย นี่ โดด เอ้า โห มาด่านแรกก็ เอาซะ ยากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันต้องบินหรือเปล่าวะ โอ้มันต้องกดหลายๆทีโอ้ยเราเราก็กดทีเดียว ค่อยไปค่อยไป ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อน เอ้า อะไรวะ เฮ้ยตกแล้ว อ้าว คงไม่ผ่านแล้วทุกคน โอ้ คือ โดดลำบากจริง จะผ่าน อันนี้อะไร โอ้ยตกไปตายอีก โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ใหม่เอาไหม นี่ นี่ โอ้ยเกือบถึงละ โดด โดด เฮ้ยโดด ไป เออได้ละ ด่านนี้อะไรโอ้ด่านนี้กระโดดหลบ โอเค มาดิมาดิ เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อน นี่ เอาจะถึงละ เอ้าจะถึงละ อะไรวะ โหไม่ง่ายเลยนะเนี่ยด่าน เดี๋ยวรอด้วยโอ้ยไม่ทัน นับถอยหลังละ เฟลเลย อือหือ รอบ เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าเราเข้ามาแข่งใหม่ ก่อนรอก่อน มันมีหลายเกมอยู่นะเนี่ย มันต้องเข้าเล่นสามเกมนะ เข้าร่วมสามเกม อ่ะ เข้าครบสามเกมแล้วกันทำทำภารกิจให้มันเสร็จ โหด่านอะไรเนี่ยด่านวิ่งแล้วเลย อ่ะลุยกันทุกคน ไป โอ้โห โคตร โคตรเร็วเลยด่านตะกี้นี้ยังมองไม่ทัน อือหือ เอาเอาเอา โอ้ อะไรอะไร นี่ เฮ้ย นี่ไง โหลด ทางไหน โอ้มันเร็วมากเลย มองไม่ทัน เฮ้ย โหลดผิด ต้องวิ่งตัวนี้มา นี่นี่ โอ้แล้วมันจะถึงได้ไงเนี่ยทุกคน ไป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  โอ้โห ไม่ทันนี่ละ เข้าร่วมสองครั้งใช่ไหมอีกครั้งเดียว ไปอีกดิ กลัวที่ไหนล่ะ มันหันภาพยังไงวะทุกคน อ๋อ มันหันไม่ได้ อ๋อ นี่คือวิ่งแข่งกัน มันจะดูได้ไงเนี่ย โอ้หันภาพน่าจะง่ายกว่านี้นะ โดดก็ดี นี่ เออด่านนี้เราพอได้อยู่นะ หันทางนี้ดูลำบากเลย โอ้ยโอ้ย นี่นี่ วิ่งเลย วิ่ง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  ไปไปไป วิ่งอย่างเดียว เออ นึกเพิ่งจะเข้ารอบกับเขาสักที คนที่ยี่สิบพอดีเลย มามา ลองเล่นอีกด่านสุดท้ายทุกคน ไป ด่านนี้สปีดแล้ว เฮ้ย โอ้ มองไม่เห็น เอ้าเอ้า อะไรกันเนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็น คือว่า โอ้โห มันทางมันเรียบ ไปยังได้อยู่ เรา เรายังได้อยู่ นี่เรายังไม่ตกเทรน เรายังไม่ตก มาดี มาดี นี่ไง มาดี ปึ๊บ โอ้โห โดดนี่ นี่ เฮ้ย โอ้โห บังคับโคตรยากเลย อืม เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอา จบ โอ้ เป็นอันดับที่สิบห้า รอเพื่อนเรามาก่อน โอ้เรารอดมาถึงนี่นะเดี๋ยวออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่นใหม่ อ้าว มันจะออก อ่ะมันรอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยด่านสุดท้ายแล้วนะ ไปเอาของรางวัลสักทีหนึ่ง เออ โอ้โหด่าน ด่านแต่ละด่านนี่ผมว่าสุดจริงๆนะ บังคับลำบากลำบากมาก มันวิ่งเร็ว นี่ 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 ชึบ เอ้ย โอ้โห โอ้ยตาย ตกได้ไง โดด เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ตะกี้นี่นึกว่าตกละ หมดกลับหลังแล้วจะกลับมาข้างหลังทำไมเนี่ย อืม ไปครับ วิ่งวิ่งไปเลย แล้วเราก็โดดตั้งนาน โดด โดด เอ้า อะไรวะเนี่ย นี่ โอ้ย ไปไปไป สปีดแล้ว วิ่งแล้วนี่ไง โอ้โห วิ่งเร็วเกินมองไม่ทัน เข้าสู่รอบที่สาม เดี๋ยวค่อยเขียนทีหลัง เกมนี้ก็สนุกอยู่นะ มัน คล้ายๆมันจะเหมือน The Sims กับเกมอะไรนะ เกม เอาละครับทุกคนขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ อี พี หน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย